สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่
พูดเพราะๆเสียงดังๆนะคะ โอเคมามาถึงค่ะ ไม่เป็นไร
ไม่ยืนเหรอ
พูดดังๆ พูดสู้เสียงเลยนะ
จริงๆไม่ใช่ของลูกอะของน้อง
ที่รักยืนบนเก้าอี้ด้วยไหมคะ
ที่รัก
รักที่สุด
ฉันเป็นโมโกโกะ โอเค
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีจ้า
พี่เปาอยากจับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำหน่อยค่ะวันนี้ออกพร้อมเป็นครอบครัวใหญ่เลย
อ่ะสวัสดีค่ะก่อนใครคะ สวัสดีตัวเองก่อน
หนึ่งสองสาม
เป่าเป้ค่ะ สวัสดีค่ะเป่าเปาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกุ๊บกิ๊บค่ะ
สวัสดีครับเป่าบี้ค่ะ
<laughs>
เป็นไงบ้างออกงานทั้งครอบครัวแล้วมา
อ่ะพ่อ
ก็จริงๆก็ เป็น Pop Mart งาน Pop Mart ที่ใหญ่ที่สุดนะ เท่าที่ผมเคยเจอมานะ เพราะว่า
อะไรกัน
ล่าสุดที่เราเคยเจอมาก็จะเป็นที่ปักกิ่งนะฮะ
ยิ้มหวานด้วยค่ะ
จะเป็น Pop Mart Land นะฮะ
ค่ะ
ใหญ่มากสวยมากสนุกมากนะฮะ
ป๊อปแลนด์
สนุกแค่ไหนต้องถามเด็กๆนะ
สนุก มากเลยค่ะ
สนุกไหมคะหนู
หนูชอบเล่นตรงบ่าบอลค่ะ
เอ่อชอบสไลด์ คือจริงๆต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะชอบ Pop Mart อยู่แล้ว แล้วก็
ค่ะ
ไป Pop Land มาแล้ว แล้วก็พอรู้ว่าจะมีงาน Pop Land ที่เนี่ยเราก็อยากมามาก แล้วก็เด็กๆ happy มากค่ะ ก็จะเห็นนะคะ นานๆทีบ้านนี้จะยอมออกอีเวนต์ครบครบพร้อมหน้าเออไม่บ่อยไม่บ่อย
ไอ้อย่างเมื่อกี้เห็นไปเดินดูบ้านบอลไปนู่นไปนี่มาเป็นไงบ้างในแต่ละโซน
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
เออเปเป้ล่ะคะชอบตรงไหนคะ
ป๋าเป้รู้ไหมว่าบ้านบอลเขามีกี่ลูกคะ
ป๊อปสไลด์ปอเป้ชอบป๊อปสไลด์กี่
แสนลูกค่ะ
อ
ปอ๋เป้ชอบตรงไหนมากคะ
อในบอกบอลมีลูกหนึ่งแสนลูกนะจ๊ะ
หนูชอบตรงที่มันมีสไลเดอร์ค่ะ
แล้วก็ชอบกินอะไรคะ ไอซ์อะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
แต่ยังไม่ได้กินเลย
หนูจะเอาไอ ไอศครีมรสอะไรที่หนูจะกินวันนี้สกูแพนด้าไหม
มะม่วงค่ะ
อ่าทวิงเกิล
พี่เปาอะ
ปอปอจะเอาอะไรคะ
ไม่สกอร์แพนด้าก็ทวิงเกิลค่ะ
ค่ะน่ารัก
มีกี่รสสามรสใช่ไหมฮะ
ใช่
มีสามรสค่ะ
เดี๋ยวเราซื้อหมดเลย
ใช่ ก็น่ารักมากแบบมาเที่ยวมาถ่ายรูป แล้วก็มากันทั้งครอบครัวได้เลยสนุกมากค่ะ
อย่างเวลามา Pop Mart นี้เราชอบอะไรชอบซื้ออะไรหรือว่าชอบตัวไหน
ชอบกล่องจุ่มค่ะ
อ่า
<laughs> ปอปอชอบ
ชอบคอลเลคชันไหน
พี่ปอชอบอะไรคะ
ชอบคอลเลคชัน
มีรสชาติอะไรบ้างอะมา
เยอะ เยอะมากอ่ะพี่เปา
เยอะมากค่ะ ชอบไปหมดเลย
แต่รอบนี้เราจองเราอยากได้ เดี๋ยวต้องมามา
โม
โมโกโกะ
โมโกโกะใช่ค่ะ
อยากได้โมโกโกะค่ะ
ใช่ ปอเป้อยากได้ใครคะโมโกโกะเหมือนกันไหมคะ ใช่เขินเขิน
จริงๆเวลามาซื้องี้หวังตัว secret มาได้ไปเยอะไหมหรือว่าไม่ได้เลย
ก็เคยได้เนาะใช่ไหมลูก
เออหนูหนูหนูเคยแกะให้พ่อค่ะ
หนูเคยได้ไหมคะตัว secret เคยได้ไหมคะลูก
จำได้ไหม ถ้าจำไม่ผิดได้ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดได้ค่ะ
แต่ยากมากตัว secret ที่บ้านน่าจะมี
พี่เปาอย่าเล่นผม
ไม่ผมไม่แน่นนี่
ประมาณสามสี่ตัวเองครับ
ไม่เป็นไร
อ่าแต่ตัวอื่นนะ
ฮะ
น้อยแล้วนะสามสี่
ไม่สามสี่ตัวแล้วตัวอื่นนะ
แม่จับมือ
จับไหมคะ
ตัวอื่น ตัวอื่น โอ้โห เต็มไปหมดเลยฮะ ตัว secret มีไม่กี่ตัว
ชอบชอบชอบ
ลาบูบูที่บ้านแบบว่
เด็กๆจะชอบห้อยลาบูบูอยู่ในที่กระเป๋าไปโรงเรียนนะครับ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
จริงกิ๊บว่ากิ๊บว่า
วันนี้หนูห้อยที่กางเกงด้วย
มันก็เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแล้วก็สดใสตามวัยแล้วก็จริงๆไม่ใช่แค่เด็กๆอะผู้ใหญ่เราก็ชอบค่ะ
ค่อยได้เห็นออกกันครบสี่คน
ค่ะ
มันเหนื่อยนะมาสี่คนอะ
เออมันยังไงมันตื่นเต้นเนี่ยเอากิ๊บก่อนทำไมถึงยอมออก
คือจริงๆส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเฉพาะที่เด็กๆชอบด้วยแล้วก็ถูกจริตกับบ้านเราหรือว่าแบบเหมาะสมกับน้องเนาะเพราะว่าเด็กๆเริ่มโตแล้วอะค่ะ
อาจจะต้องอินเนาะเด็กๆจะได้สนุก
ใช่เราก็จะค่อนข้างเลือกที่น้องๆอยากมาด้วยอะค่ะใช่ไหมคะเด็กๆเลือกที่เด็กๆ happy ด้วยใช่
เราเราต้องเตรียมอะไรเขาบ้างอ่ะเตรียมเวลาตอนเขามาออกงาน
มีมีนะเพราะว่าจริงๆกิ๊บก็รู้ว่าเด็กอะเนาะเขาก็มีความความเป็นเด็กอะ
ผมไปยืนดีๆ อืม
เวลาออกมาบางทีเจอคนบางอย่างมันเกินควบคุมเพราะฉะนั้นกิ๊บว่าเขาน่าจะต้องพร้อมหน่อยอะเราอาจจะต้องติวเรื่องมารยาทหรือว่าการพูดการจาหรือว่าเวลาเขาเจอแฟนคลับเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมเขาแล้วก็ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวเล่นเนาะมันก็เหมือนเป็นการทำงานนะคะก็เขาก็จะมีว่าเขาทำงานเขาจะไปเที่ยวเขาก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมเขาจะไปทำอะไรเขาก็จะรู้
ว้าย ง่วงแล้วลูกเห่าแล้วนะ
บอกบอกเขาเลยเหรอ
<laughs> ใช่ไหมคะแม่แม่เตรียมอะไร
หาวสองรอบแล้ว
เอาสองรอบแล้วเหรอ
บ้างคะตอนก่อนออกงานหม่าม้าว่าอะไรบ้าง
ก่อนออกงานมามีจะบอก ยิ้มเยอะๆอย่าไม่ซนค่ะ
เออแล้วยังไงเจอผู้ใหญ่นะ เออเจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ
สวัสดีดี ทุกคน
อ่าไหนว่ายังไงสองหนึ่งสองสามเออถ้าเธอถ้าเธอไหว้ไม่สวยเขาจะว่าใคร
ว่ามามา
ว่าหม่าม้าเออว่าพ่อ
ดีนะไม่ได้ว่าป๊าป๊า
เออว่า
ว่าป๊าป๊าด้วย
เอา
<laughs> ก็เลยก็จะจะเตรียมเขาแหละบ้านเราไม่ค่อยดุเรื่องอะไรส่วนใหญ่จะเรื่องมารยาทซะส่วนใหญ่
อ่าไม่งั้นถามลูกมาม้าดุไหมลูก
มามาดุไหมคะใครดุที่สุดในบ้านชี้เลย
เอ้าทำไมคดีพลิกอ่ะ
ทำไมทำไม
ไม่มันเป็น character ครับ
<laughs> ไม่บี้มันเสียงดัง
ทำไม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 
นางเป็นคนเสียงดัง
จริงๆเวลาดุเขาดุดุเขาเรื่องได้บ่อยที่สุดแบบพี่
จริงๆไม่อยากดุเลยอะผมผมแบบรักรักมากแต่ว่าบางที
ดูหน้าลูกด้วย
บางที
แหม
จริงๆบางทีนิดนึงก็แบบว่าเห็นไหมก็เป็นคุณพ่อดีเด่น
ดูลูกคนเล็กไปอีก
เออ
เก็บหน้าหน่อยลูกยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
เราเราเก็บหน้าดีๆเก็บหน้าดีๆเราก็จะคือปกติอะผมก็จะแบบว่าถ้าไม่จำเป็นต้องดุเนี่ยผมจะไม่ดุเลยผมจะไม่เสียงดังผมจะแบบว่าค่อยๆพูดครับ
ปอเป๊ะจริงไหมคะพ่อพ่อ
เริ่มจากปากเป้กับเป็นไงบ้าง
ปอเป๊ะพ่อเป็นไง
พ่อบี้ดุแค่ไหน
ป๊าป๊าป๊า ป๊าดุแบบเสียงดัง
เอ
เออ้
ยเสียงดังแบบไหน
ไหนไหน
เสียงดังไงทำให้ดูสิ
ไหนทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ไหนดูยังไงไหนทำดูเนี่ย
พ่อเสียงเป็นไง
ทำได้ทำได้ทำให้ดูหน่อย
อ่าไหนทำให้ดูหน่อย
เป่าเป้ ใช่แบบนั้นเลย
ยังไงพี่เปาเป็นไง
ใช่
แล้วแล้วพอได้
แบบเมื่อกี้เลยค่ะแบบ
ได้ยินเสียงไปแล้วทำยังไง
แล้วเราทำไง
พ่ออย่าดูหนูนะ
เออ
แล้วส่วนมากเราจะดุเรื่องอะไรด้วยความที่
คือ
ดุเรื่องอะไรเหรอ
เป็นลูกสาว
หนูไม่กินข้าว
ปอเป๊ะระวังอันนี้ลง
อ๋อรู้ตัวรู้ตัวมีอะไรอีกดุเรื่องอะไรอีกครับเอม
เออค่ะ พูดเพราะๆค่ะ พูดเพราะๆค่ะ
เอ่อ หนูไม่กินข้าวค่ะแล้วก็มี
อะไรอีกคะแล้วอะไรอีกคะปอเป๊ะโดน
นอน
หนูไม่นอน
ไม่ยอมนอน
ไม่นอน
นอนค่ะ
มันมีแบบว่าพอเขาดุเยอะๆแล้วกิ๊บต้องมาคอย
ใช่ค่ะ
support ไหม
มีมีค่ะมีแต่ว่าคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าจริงๆคิดว่าด้วยสัญชาตญาณบี้เขาเป็นคนเสียงดังแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วบางทีเขาไม่ได้ดุหรอกแต่ว่าเขาก็แบบเสียงดังลูกก็จะแบบ
คือคุยปกติก็เสียงดังอยู่แล้วไงพอพอตั้งใจพูดอะไรก็จะดูเสียงดังเป็นพิเศษเพราะว่าในบ้านในบ้านก็ดังที่สุด
คนละแบบกับกิฟ ใช่ใช่ คือ เรา เราจะเราจะต่างกันกิฟจะแบบกิฟก็แบบ พูดอธิบายอะไรเงี้ยพ่อจะแค่แบบเฮ้ยเออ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 ใช่ไหมใช่ไหมทำเหมือนไหมใช่ไหมคะ
อาจจะคิดว่า
ป๊าเป้อยากไปจับ มันดุกว่าเออ
คนอาจจะมองว่าเราเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเข้มงวด
เออใช่ไม่ค่อยดุไม่เข้มเออเข้มงวดคือ
แม่ดุไหม
ดุไหมอย่างเงี้ย
นิดหนึ่ง
ดุค่ะดุ
ไม่ดุค่ะ
อ่ะ สามเสียงแพ้หนึ่งเสียงงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเรามาชี้ไปพร้อมกันว่าในบ้านใครดุที่สุดหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
สองสาม สามเสียง
เอ้าพี่หมามีก็ดุนะ
สามเสียงอะไรนะ
เรื่องอะไรเปล่า
พูดเพราะๆค่ะแม่แม่ดุเรื่องอะไร
ก็คือเวลาหนูเอ่อ
ลูกยังไม่ทันได้พูดแล้ว
ซน หนูแบบเวลาหนูซนหรือว่าหนู
เธออย่าจ้องลูกแรงสิเธอก็ให้ลูกพูดเออเธอก็มองไปข้างหน้าสิ
ค่ะ ฉันแค่ถาม อ๋อโอเค
เวลาหนูซนหรือ
เออ
ค่ะ
ว่าเวลาอยู่ข้างนอกแล้วเสียงดังนิดนึงใส่มามีแล้วก็มามีก็จะดุแล้วหนูก็จะ
ค่ะ อืม
และหนูก็จะเสียใจ
ค่ะปาเป้ล่ะคะโดนแม่ดุเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ
ไม่ยอมนอน
ไม่ยอมนอนใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องอย่างนี้แหละมารยาทการพูดจากับผู้ใหญ่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บคิดว่ามันเป็นอะไรที่โรงเรียนก็ฝึกไม่ได้ส่วนใหญ่ต้องเป็น
ใช่ ไปเอากลับบ้านไปเลยไหมลูก
คนในบ้านอ่ะฝึกแต่ว่าเด็กอ่ะเขาก็ยังเป็นเด็กเนาะกิ๊บว่าเราก็ต้องต้องฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พูดไปเรื่อย
อืมแล้ววันนี้ลูกสาว
สองคนสไตล์เหมือนกันไหม
ๆคนละสไตล์คน
ไหนเล่าสิว่าต่อต่างคนเป็นสไตล์ยังไงบ้าง
หนูคิดว่าหนูเป็นสไตล์ไหนคะหนูคิดว่าหนูเป็นคนแบบไหนคะ
อ่าป๋าเป้เล่า
สไตล์อ่อนแอ
อ่อนแอสไตล์อ่อนแอเอาเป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 าว่าแต่เปาเป็นสไตล์ไหน
หนูเป็นคนมีพลังเหมือนพ่อ
เออคนนึงบอกเป็นสไตล์อ่อนแอคนนึงเป็นสไตล์มีพลัง
แปลว่าอะไร
เจ็บ
อ่อนแอก็แบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบเออ
บาเบ้บอกบอก
สายหวานสายหวาน
ใส่หวาน
แบบว่า
ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน
ไปที่ร้อนๆก็อยากกลับบ้านแล้วอะ
นี่นี่ป๋าเป้ต้องทำหน้าหน้าตาน่ารักให้ให้ดูเวลาอ้อนพ่อแม่อ้อนยังไง
เออใช่ ไหนอ้อนนะอ้อนนะทำไมอ้อนอ้อนพ่อทำได้ไง เออเป็นตุ๊กตาของบ้านพี่เปาก็อยากจะอยากจะฟัดเขา <laughs> ใช่
ลูกทั้งสองคนเข้าใจใช่ไหมว่าเราสองคนเป็นคนดัง
เข้าใจไหมคะ
แล้ววันเนี้ยเขาก็เริ่ม
หนูเข้าใจไหมว่าป๊ามาเป็นคนมีชื่อเสียงมีคนรู้จักรู้ไหมคะเข้าใจไหมคะ
คนที่มีชื่อเสียง แล้วหนูรู้ไหมว่าหนูมีชื่อเสียงเหมือนกัน
รู้
พอรู้ไหมคะ เพราะหนูไม่รู้ อ่าเป้อาจจะยังเด็กไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาออกอีเวนต์ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยปอเป้เขาจะเป็นสายแบบ introvert นิดๆเขาจะเป็นคนละแบบ
แม่ป๊าเป้น่าจะออก
แต่ปอปอจะรู้ไหมว่าเขาดังตั้งแต่เด็กเลยนะปอปอเนี่ย
เอเวนสาม
รู้ไหมคะรู้เนาะรู้นะคะ เออพอได้ค่ะรู้ใช่ไหมคะเออ
เริ่มคันละ
เนี่ยรู้
ไม่มันเจ็บ
แล้วแล้ว
เจ็บเหรอ
อ๋อเอาออกได้เอาออกได้อันนี้เดี๋ยวออกได้อ่ะปอเป้ออกไหม
เอาออกก่อนเอาออก
หลังจากนี้ติดใจออกงานไหมลูกเด็ก
ติดใจออกงานไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะ
ๆไม่ไม่ชอบ
ปอเป้ชอบอยู่บ้าน
ออกงานแล้วออกงานแล้ว
อันนี้อันนี้คือเป่า
แต่ว่าถ้าออกงานแล้วได้ค่าเทอมเอาไหมคะ
เป่าเป้ไม่ได้โดนบังคับใช่ไหมลูกวันเนี้ย
แต่ถ้าออกงานแล้ว
มันเหนื่อย
<laughs>
อะไรอย่างแล้วอย่างวันอย่างวันนี้บอกให้อะไรลูก
แล้ววันนี้วันนี้วันนี้ปะเป้ได้อะไรคะมาออกอีเวนต์ได้อะไรคะเอาเงินไปทำอะไรคะบอกสิคะ
ซื้อของเอาเงิน ไป
เอาไม่ต้องเอา
ไปเที่ยว
ขอไปสีเขาหลุดหมดแล้วลูกเอาใหม่สิเอาเงินไปไหนนะ
เออ <laughs> ไปเที่ยวค่ะพูดเพราะๆค่ะ
เอาเงินไปเที่ยวค่ะ
เออแล้วแล้ววันนี้ happy ไหมคะแต่วันนี้
เที่ยวที่ไหนคะเที่ยวที่ไหน
happy ไหมคะ
ปีค่ะ
เออ พี่เปาล่ะลูกเอาเงินไปเอาเงินไปทำอะไรลูก เอาเงินไปทำอะไรคะรอบนี้
ไปเที่ยวค่ะ ไป
เอ่อมีแค่อย่างเดียวที่บ้านเราพูดเสมอคือเราอยากให้เด็กๆมีกิจกรรมทำแล้วก็เวลาทำอะไร
อืม
ทำให้เต็มที่ทำให้จริงแล้วก็ทำจนรู้ผลแล้วค่อยหยุดบ้านเราก็จะอย่างนี้แหละเหมือนที่ทุกคนเห็นก็สนุกสนุกเนาะแต่ว่าตอนนี้เด็กๆเริ่มโตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มต้องเรียนรู้ชีวิตของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้วก็จริงๆเราลูกสาวอะคิดว่าการแสดงออกแล้วก็ความรักความอบอุ่นในครอบครัวมันสำคัญเราก็ค่อนข้างที่จะใส่ใจตรงนี้มาก
หลายๆคนก็ชมว่าบ้านนี้คือสอนลูกสาวได้ดีมากเลย
นี่ค่ะคุณพ่อ
โอ้คนนั้นเลยค่ะ
เอ้ยแต่ว่าจริงๆคิดว่า
ไม่ผมจริงๆผมต้องยกให้กิฟเป็นลีดเพราะว่าจริงๆผมว่า
บี้
สอนลูกสาวคือตั้งแต่แรกผมยังคิดอยู่นะมันมันเหมือนจะง่ายแต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนมากเพราะว่าผมว่าสังคมของผู้หญิงอ่ะจะต่างกับเหมือนผู้ชายเราก็จะแบบเฮ้ยมีอะไรก็คุยกันเลยนู่นนี่นั่นแต่จริงๆผมว่าของเอ่อผู้หญิงจะมีละเอียดอ่อนที่ผู้ชายบางทีเราไม่รู้แต่กิฟเนี่ยเขาก็จะสอนผม
ยิ้มหน่อยพี่ลูกน่ารัก กิฟก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่างของการเลือกคู่ชีวิตของลูกเป็นตัวอย่างของการที่แบบเวลาลูกเขาโตขึ้นไปเขาจะ เลือกคบใครหรือว่าเป็นแบบไหนมัน reflect มาจากพ่อเพราะฉะนั้นพ่อต้องเป็นต้นแบบที่ดีจริงๆซึ่งซึ่งกิฟว่าครอบครัวจะ happy มีความสุขไหมก็ต้องเริ่มจากหัวหน้าครอบครัวต้องเริ่มจากพ่อก่อนถ้าพ่ออารมณ์ดี
ใกล้ละ
happy แบบเข้าใจคนในบ้านก็จะมีความสุขซึ่งกิฟว่ามันสำคัญมากอะไรอย่าง
อ่ะพูดบ้างป้ามีข้อดีอะไรบ้าง
ซึ่งพูดได้เลยว่าเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดแน่นอน
เงี้ยค่ะ ไม่ผิดแน่นอน
ใช่